มือถือรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรมาให้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครกำลังหาหูฟังแบบมีสายที่เป็นสายแบบ Type C หูฟังจาก Xiaomi รุ่นนี้น่าสนใจมากเลยครับ หูฟังรุ่นนี้เป็นแบบมีสายนะครับ ตัวหัวเป็นแบบ Type C สามารถเสียบกับโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องใช้ตัวแปลง เสียงที่ได้ค่อนข้างใสคมชัด เบสกำลังดีนะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงได้สบายถ้าเทียบคุณภาพเสียงนะ เอาไปชนกับหูฟังบลูทูธราคาหลักพันได้เลยครับ ตัวไมค์มีระบบตัดเสียงรบกวนในตัวนะครับ เวลาที่เราเอาคุยโทรศัพท์เสียงพูดก็ชัดเจนดีมากๆเลยครับ
ฮัลโหลครับและนี่ก็คือเสียงจากไมโครโฟนของหูฟัง Xiaomi Headphone ตัวนี้นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวหูฟังเป็นแบบ in-ear นะครับ เวลาใส่นานๆไม่ค่อยเจ็บหูครับ เพราะเขาออกแบบมาเป็นทรงเข้ารูปพอดีกับช่องหูเลยครับ และตัวหูฟังนะครับยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP54 หูฟังตัวนี้นะครับเหมาะกับคนที่อยากได้หูฟังแบบ Type C ใช้งานง่าย เสียงกำลังพอดี ฟังเพลงเพราะ ไม่ต้องชาร์จแบต และก็ไม่ต้องเชื่อมบลูทูธให้ยุ่งยากนะครับ ถ้าใครสนใจผมแปะพิกัดไว้ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าก่อนได้เลยนะครับ